วันนี้จิ๊บจะมาชวนคุยเรื่องของคาร์ซีทเด็กโตนะคะด้วยความที่ว่า 2-3 วันที่ผ่านมานะมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเลยสอบถามเกี่ยวกับคาร์ซีทเด็กโตเข้ามา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กในวัย 5-8 ขวบนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเด็กในวัยนี้นะจิ๊บก็จะแนะนำเป็น บูสเตอร์ซีท ไปให้นะซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็จะสงสัยว่า บูสเตอร์ซีท มันคืออะไร แล้วมันต่างกับคาร์ซีทยังไงนะคะคาร์ซีทเรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือเบาะนั่งสำหรับเด็กที่เราจะต้องเอาไปยึดเอาไปติดตั้งกับเบาะรถยนต์ของเรา แล้วเราจะยึดตัวน้องเนี่ยติดกับเบาะคาร์ซีทอีกทีหนึ่งนะคะแต่ บูสเตอร์ซีท จะต่างออกไป บูสเตอร์ซีท จะเป็นเพียงแค่เบาะเสริมนะตามชื่อเลยคือ booster เป็นตัวที่ boost น้องหนุนน้องให้สูงขึ้นดันหลังเขาออกมาเพื่อที่ให้เขาเนี่ยสามารถคาดเข็มขัดนิรภัยได้พอดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัว บูสเตอร์ซีท เนี่ยจะไม่มีการติดตั้งใดๆนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ถามว่า บูสเตอร์ซีท ที่ติดตั้งด้วย ISOFIX มีไหมคำตอบก็คือไม่มีนะ ถ้าติดตั้งต่อให้มีการติดตั้งด้วย ISOFIX นะ ISOFIX นั้นก็ไม่ได้มีส่วนช่วยในการ save ลูกของคุณพ่อคุณแม่แต่อย่างใด มันจะช่วย save ตัวมันเองไม่ให้หลุดออกมาแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าลูกของเราจะถูก save ด้วยเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้วนะ แต่ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะที่รู้สึกว่ายังไม่อยากให้น้องคาดเข็มขัดนิรภัยแบบผู้ใหญ่เลย อยากให้น้องแบบใช้ belt 5 จุดของตัวคาร์ซีทอยู่นะ ก็เลยเลือกที่จะไปซื้อคาร์ซีทเด็กโต จะเพื่อนบอกว่าคำว่าคาร์ซีทเด็กโตนะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถคาดเข็มขัดแบบ belt ล็อก 5 จุดเนี่ยไปได้จนถึงน้อง 10 ขวบ 11 ขวบไม่ใช่นะคำว่าคาร์ซีทเด็กโตเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าน้องโตจนถึงวัยหนึ่งที่ไหล่เขาเนี่ยสูงเลยตัวสาย belt ไปแล้วนะคะ เราสามารถถอดตัวสาย belt 5 จุดนั้นออกได้ แล้วก็ให้น้องคาดเข็มขัดนิรภัยแบบผู้ใหญ่ หรือใช้งานในโหมด บูสเตอร์ซีท นั่นแหละนะคะ ได้ก็คือสามารถสลับเป็นโหมดของ บูสเตอร์ซีท ได้เท่านั้นเอง ถ้าน้องอยู่ในวัย 5-6 ขวบแล้วเขาสูงเกิน 110 ขึ้นไปแล้ว ต่อให้คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อคาร์ซีทเด็กโตที่มี belt ล็อก 5 จุด ก็จะไม่ได้ใช้นะคะ ก็ต้องถอดมาใช้ในโหมด บูสเตอร์ซีท อยู่ดีนะ แล้วก็จะมีคำถามอีกว่า แล้วถ้าให้น้องคาดเข็มขัดนิรภัยแบบผู้ใหญ่แบบนี้เนี่ยจะปลอดภัยไหม ถ้าเขาคาดไปแล้วมันพอดีกับตัวเขานะ นั่นคือปลอดภัยนะคะ จิ๊บอยากจะชวนทุกคนมองย้อนกลับไปถึงที่มาที่ไปก่อนที่จะมีคาร์ซีท บูสเตอร์ซีท ใดๆเนาะ ว่าจุดประสงค์หลักของเขาเนี่ยก็คือยึดคนคนหนึ่งยึดเราเนี่ยนะคะ ติดไว้กับเบาะรถ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นหลุดออกไปนอกรถนะคะ เรามีเข็มขัดนิรภัยที่สามารถ save ผู้ใหญ่คนนึงได้แล้วนะคะ ส่วนสำหรับเด็กเล็กเราก็สามารถเสริมเบาะหนุนด้วย บูสเตอร์ซีท เพื่อให้เขาคาดเข็มขัดนิรภัยแบบผู้ใหญ่ได้สำหรับเด็กที่เล็กลงมาอีกคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ได้เสริมเบาะก็ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ใช้คาร์ซีทที่มี belt ล็อก 5 จุด ส่วนสำหรับเด็กอ่อนเด็กทารก เด็กในวัยนี้เขาจะบอบบางมาก ดังนั้นสินค้าคาร์ซีทเนี่ยที่ใช้งานกับตัวเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชัน มีรายละเอียด มี detail อะไรเยอะแยะมากมาย จนทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ย รู้สึกไปว่า คาร์ซีทที่ดี คาร์ซีทที่ปลอดภัยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่ปลอดภัย สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กวัยนี้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่ามันจะดีที่สุดในวัยอื่นๆด้วยเนาะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ต้องการที่จะเลือก คาร์ซีทหรือบูสเตอร์ซีทที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ หนึ่งเลยนะ เลือกให้ถูกให้เหมาะตามช่วงวัยตามสรีระของเขานะคะสองนะ เลือกสินค้าที่มันได้มาตรฐาน 3 อันนี้สำคัญนะ แล้วเป็นสิ่งที่หลายๆคนเลยละเลยนะคะ คือใช้ให้ถูกวิธีตามใดก็ตามที่มี 3 ตัวนี้นะคะอันนี้ปลอดภัย safe แน่นอนนะ
สำหรับใครที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจิ๊บมาตอบให้นะ ถ้าสนใจสินค้าคาร์ซีทรถเข็นเด็กติดตามได้ที่หน้าเพจและเว็บไซต์ของร้านเพนกวินได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตาม สวัสดีค่ะ